สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการรักตัวเอง หรือ self love นะครับคำนี้ผมว่าเราได้ยินกันบ่อยมากๆเลย
ค่ะ ได้ยินบ่อยจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะจากบทความหรือเวลาคนพูดถึงสุขภาพจิตนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งวันนี้เราก็มีข้อมูลจากหลายแหล่งเลย ทั้งงานวิจัย บทความแล้วก็คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ เป้าหมายก็คืออยากจะมากลั่นกันดูว่า จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่สำคัญยังไง แล้วเราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง
ดีเลยค่ะ เพราะว่าสิ่งแรกที่ต้องเคลียร์เลยคือหลายคนยังสับสนระหว่างรักตัวเองกับหลงตัวเองหรือ narcissism นะคะ
อ๋อ ครับครับ ต่างกันยังไงครับ
คือการหลงตัวเองเนี่ยถ้าอิงจากข้อมูลนะคะ มันจะออกแนวหมกมุ่นกับตัวเองไปในทางลบหน่อยๆ มองว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น ซึ่งถ้ามีมากไปก็อาจจะเป็นปัญหาทางจิตได้
อืม เข้าใจครับ ไม่เหมือนกับการรักตัวเอง
ไม่เหมือนค่ะ การรักตัวเองหรือ self love เนี่ยมันเป็นแนวคิดเชิงบวกมากกว่า คือการยอมรับการดูแลตัวเอง ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของสุขภาพจิตที่ดีเลย ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะคะ
ครับ แล้วถ้าจะให้นิยามว่าการรักตัวเองจริง ๆ หน้าตาเป็นยังไง มีองค์ประกอบอะไรบ้างครับ
ค่ะ จากข้อมูลที่ดูมานะคะ มันจะมีแกนหลักๆ อยู่สัก 3 อย่าง อย่างแรกก็คือ การดูแลใส่ใจตัวเองทั้งเรื่องร่างกายจิตใจ ไม่ใช่ปล่อยปละละเลย
ครับผม
อย่างที่ 2 คือการยอมรับแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเอง หรือ self esteem รู้สึกดีกับตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมายืนยัน หรือสังคมมาตัดสิน
อืม อันนี้สำคัญ
และอย่างสุดท้ายค่ะ คือการให้อภัยตัวเองได้ เวลาที่เราทำพลาดไปหรือว่าล้มเหลว
เข้าใจเลยครับ คือทั้งดูแล ยอมรับ แล้วก็ให้อภัยตัวเองได้ ทีนี้ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญขนาดนั้นครับ ทำไมเราต้องรักตัวเอง
โอ้โห สำคัญมากเลยค่ะ หลายแหล่งข้อมูลพูดตรงกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะ Boundless Therapy หรือ Psychology Today คือมันช่วยลดความวิตกกังวล ลดภาวะซึมเศร้า ความเครียด ความรู้สึกโดดเดี่ยวได้โดยตรงเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกแต่เหมือนจะช่วยเรื่องความเข้มแข็งทางใจด้วยใช่ไหมครับ ที่เรียกว่า resilience
ใช่เลยค่ะ ทำให้เราแบบว่าล้มแล้วลุกขึ้นได้ดีขึ้น มองความผิดพลาดเป็นบทเรียน ไม่ใช่จมอยู่กับมันนาน
แล้วมันส่งผลต่อเรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่นด้วยไหมครับ
ๆ ส่งผลค่ะ เพราะพอเราเห็นคุณค่าในตัวเองจากข้างในจริง ๆ นะคะ เราก็จะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ที่มีความเคารพซึ่งกันและกันกับคนอื่นได้ง่ายขึ้น มันเป็นพื้นฐานเลย
ฟังดูดีมาก ๆ เลยครับ ทีนี้พอเราเข้าใจความหมายความสำคัญแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วเราจะฝึกสิ่งนี้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างครับ มีวิธีง่ายๆไหม
มีค่ะ มีหลายวิธีที่น่าสนใจเลย อย่างแรกที่หลาย ๆ ที่แนะนำคือการฝึกสติ อยู่กับปัจจุบัน รู้ทันความคิดลบของตัวเอง
อ๋อ การรู้ทันความคิดตัวเอง
ใช่ค่ะ ไม่ปล่อยให้ใจมันฟุ้งซ่านไปไกล หรือคิดลบไปเรื่อย ๆ อีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ เลยคือการตั้งขอบเขตให้ชัดเจน
การตั้งขอบเขต
ค่ะ การกล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่เราไม่โอเค หรือสิ่งที่มันเบียดเบียนเราเกินไป เพื่อรักษาคุณค่าความเป็นตัวเราไว้นะคะ
อันนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่าทำยากนะครับการปฏิเสธเนี่ย
ควบคู่ไปกับการดูแลสุขภาพจิต หากิจกรรมที่ชอบทำผ่อนคลาย หรือลองฝึกพูดเชิงบวกกับตัวเองบ่อยๆ พวก affirmations หรือบางคนก็ทำ mirror work มองกระจกแล้วพูดสิ่งดีๆ กับตัวเอง
Mirror Work ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็เรื่องการให้อภัยตัวเองที่เราคุยกันตอนต้น อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ การยอมรับว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ผิดพลาดได้เรียนรู้แล้วก็ก้าวต่อไป อีกเทคนิคที่ช่วยได้คือการจดบันทึกค่ะ
จดบันทึกแบบไหนครับ
อาจจะเขียนสำรวจความรู้สึก ความคิดตัวเอง หรือเขียนขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้น หรือสิ่งที่เราภูมิใจในตัวเองเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้ หรือลองตอบคำถามง่ายๆ เช่น วันนี้ฉันชอบอะไรในตัวเอง หรือคำพูดแบบไหนที่ฉันอยากได้ยินที่สุดตอนนี้
เป็นการเช็คอินกับตัวเองที่ดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรขอความช่วยเหลือจากคนอื่น หรือผู้เชี่ยวชาญ อันนี้ก็เป็นการรักตัวเองเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลย
จริงครับ การขอความช่วยเหลือคือความเข้มแข็งอย่างหนึ่ง แต่เหมือนจะมีข้อควรระวังหรือมุมมองที่ลึกซึ้งกว่านั้นด้วยใช่ไหมครับ เกี่ยวกับรักตัวเอง
มีค่ะ มีประเด็นที่น่าสนใจ อย่างแรกคือการรักตัวเองที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ใช่แค่การมองโลกสวย หรือเสแสร้างว่ามีความสุขตลอดเวลานะคะ
อืม
แต่มันคือการยอมรับความเป็นจริง ทั้งด้านดีและด้านที่เราอาจจะต้องปรับปรุงของตัวเองด้วย
คือยอมรับทั้งหมดไม่ใช่แค่ด้านบวก
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มันไม่ใช่ข้ออ้างในการตามใจตัวเองไปเรื่อยๆ จนไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะคะ แต่ควรจะเป็นรากฐานที่ทำให้เราอยากพัฒนาตัวเอง อยากใช้ศักยภาพที่เรามี
เข้าใจครับ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ
คือต้องเข้าใจว่ามันเป็นการเดินทางค่ะ ไม่ใช่จุดหมายที่ทำสำเร็จแล้วจบเลย มันเป็นกระบวนการที่ต้องฝึกฝน ต้องกลับมาทบทวนตัวเองเรื่อยๆ ต้องใช้ความอดทนทำสม่ำเสมอ
สรุปแล้วการรักตัวเองก็คือกระบวนการที่ต่อเนื่องของการยอมรับ ดูแล ให้เกียรติ แล้วก็เมตตาต่อตัวเองจริง ๆ ซึ่งมันเป็นรากฐานสำคัญมาก ๆ ที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข เข้มแข็งขึ้น
ใช่เลยค่ะ อยากจะทิ้งท้ายด้วยมุมมองเรื่องความเมตตาต่อตนเองหรือ self compassion ที่น่าสนใจมาก ลองนึกภาพตามดูนะคะว่า ถ้าเราสามารถมอบความเมตตา ความเข้าใจ การให้อภัยให้กับตัวเองได้เหมือนกับที่เรามอบให้กับเพื่อนสนิท หรือคนที่เรารักเวลาที่เขาลำบาก
อืม ครับ
ความเมตตานั้นมันจะช่วยปลดล็อกอะไรในตัวเรา หรือช่วยให้เราผ่านช่วงเวลายากๆไปได้ยังไงบ้าง
ว่าเป็นคำถามที่ชวนคิดมาก ๆ เลยครับวันนี้ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึก แล้วก็การพูดคุยที่ทำให้เข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นเยอะเลยครับ และขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตาม Noname_Talks ในวันนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ